หืม
ชีวิตฉันเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่พิลึกกึกกึ๋ยอะไรกันเนี่ยนกกระจอกเทศมีลำตัวเป็นใบหญ้าอย่างนั้นหรือ เมื่อกี้นี่มันอะไรกันจูเลียนกำลังจะไปทะเลมีผ้าเช็ดตัวชุดว่ายน้ำฉันว่าของครบแล้วล่ะไม่โทษทียังไม่ครบเธอลืมชุดว่ายน้ำสุดพิเศษของเธอไงชุดว่ายน้ำที่มีขนเต็มท้องเนี่ยนะเธอเอาจริงเหรอไปได้แล้วถึงทะเลแล้วอย่าลืมถ่ายเซลฟี่ส่งมาให้ฉันด้วยนะ Yes ถึงทะเลสักทีจูเลียนมักจะเป็นจุดสนใจอยู่เสมอดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะแอบปิ๊งเธอแล้วละสิ จูเลียนก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหนุ่มที่ปิ๊งเธอก็มาถึงพอดีพอดีเขาก็อยากจะเข้าไปทักทายเธอซะหน่อยแต่เขาก็ดันมาเห็นท้องของเธอที่เต็มไปด้วยขนคือ ร่างกายของทุกคนก็สวยกันหมดแหละแต่ว่าเธอคงนี้คงจะไม่ใช่สเปคของฉันแล้วล่ะขอผ่านดีกว่าบ๊ายบายว้าวแฟนของเธอไม่จำเป็นจะต้องหึงเลยนะเนี่ย
Hmm.
เป็นดีเจที่งานปาร์ตี้มันไม่ใช่งานที่เจ๋งสักเท่าไหร่คุณจะทำให้ทุกๆคนพอใจไม่ได้หรอกบางคนก็อยากจะฟังเพลงแบบช้าโรแมนติกโอเคก็ได้ แต่บางคนก็อยากจะได้เพลงร็อกมันๆทำไมช้าจังจะเปิดเพลงธรรมดาธรรมดาแบบทั่วไปไม่เป็นหรือไงคุณจะทำตัวยังไงล่ะเวลาที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
Hey.
งั้นก็ลองไอเดียนี้ดูแล้วกันเนาะก็ใช้หูฟังไปเลย ทุกๆคนอยากจะฟังเพลงอะไรก็ได้ตามที่อยากฟังเลยโดยที่ไม่ต้องรบกวนคนอื่นทุกๆคนก็มีเพลงที่ตัวเองชอบที่แตกต่างกันออกไปว้าวปาร์ตี้นี้เยี่ยมไปเลย ฉันอยากจะดำน้ำแต่ว่ามันไม่มีที่ให้ฉันกระโดดเลยอะดิ ไม่มีสะพานหรือว่ากระดานเลยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนี่ใช้บันไดพาดก็ได้นะ เอาใส่ลงไปในสระว่ายน้ำแล้วทีนี้ก็1 2 3กระโดด โอ้โหดูคนพวกนี้สิพิลึกกึกกึ๋ยจัง ร่มชายหาดเหรอเอามาทำไมกันบันไดพาดของยังไม่แปลกขนาดนี้เลย อ๋อตายจริงดูจานสกปรกซกมกพวกนี้สิเบ็ตตี้ถึงตาเธอล้างแล้วนะโอ้โหเบ็ตตี้ไม่คิดอยากจะล้างมันเลยแต่ว่าฉันไม่ได้ใช้จานเลยนี่หนา
Hey!
ฉันว่าฉันทอดไข่โดยไม่ต้องใช้กระทะเลยก็ยังย่อมได้
หืม
นี่คอยดูแล้วกันนะ ตัดกระดาษรองอบให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ววางไว้บนเตาไฟฟ้า
หืม
เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไปบนกระดาษ ตามด้วยเครื่องปรุงนิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอ้ว้าวขอบคุณนะ
อือหือ
ที่จริงแล้วฉันทอดไข่ให้ตัวเองต่างหากแต่ก็ช่างเถอะเอานี่เอาส้อมไป ร้านขายเสื้อผ้านี่น่าตื่นตาตื่นใจเสียเหลือเกินฉันอยากจะซื้อให้หมดเลยล่ะอันนู้นแล้วก็อันนั้นโอ้โหอันนี้น่ารักจังเลยอุ๊ยแว่นกันแดดกำลังลดราคาหรือ แถมเครื่องประดับยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีก จะให้ฉันห้ามใจยังไงไหวล่ะ และแล้วเธอก็ไปอยู่ที่หน้าแคชเชียร์พร้อมกับข้าวของกองเท่าภูเขา แต่ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าเธอจำเป็นจะต้องใช้ของทั้งหมดนี้หรือเปล่า รูปภาพที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์จะให้กำลังใจเธอเอง เฮ้ยได้ผลด้วยเธอไม่อยากจะใช้เงินอีกต่อไปด้วยซ้ำ โทษทีนะคะฉันเปลี่ยนใจแล้วพนักงานในร้านก็โกรธจัดแต่ว่าอย่างน้อยๆเธอก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนึง ในที่สุดก็ถึงวันเสาร์อาทิตย์จะได้ดูวิดีโอเปิด YouTube จากช่องที่เธอชอบแบบสบายๆสักทีแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะสิหาที่นั่งสบายๆไม่ได้เลยอ่ะไม่ว่าคุณจะนั่งท่าไหนก็รู้สึกอึดอัดไปหมดแล้วก็ทำโทรศัพท์หล่นตลอดเวลา โอ้
หืม
โต๊ะกระจกนี่ อันนั้นอาจจะช่วยได้ วางไว้บนเบาะแล้วก็เอาหมอนวางไว้ข้างใต้ แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างบนโต๊ะ ดีขึ้นตั้งเยอะเลยแค่ต้องนอนลงแล้วก็มองขึ้นเหมือนกับมีโรงหนังที่บ้านเลยอะ คงไม่มีใครจะสวยเป๊ะปังได้ทุกๆวันหรอกมั้งสิวมัดคาราเปื้อนหน้าแล้วก็เสื้อผ้าที่เลอะเทอะ ใช่พวกเราก็เคยเจออะไรแบบนี้กันมาหมดแล้วล่ะอ้าวมีคนกดกริ่งนี่มาผิดเวลาซะแล้วว่าแต่ใครมากันล่ะเนี่ยโอ้แย่แล้วสิแฟนฉันนี่นะเขาเอาดอกไม้มาให้ฉันด้วยฉันไม่อยากให้เขาเห็นฉันในสภาพแบบนี้เลย
หืม
ทำไงดีทำไงดี มีวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ได้ง่ายๆเอาแป้งสาลีใส่ถ้วยแล้วก็เอาหน้าจุ่มลงไปเลยทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> อ้ออย่าลืมไม้นวดแป้งด้วยล่ะ
อือหือ
เปล่าไม่ได้เอาไว้ตีคนแค่ถือให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นก็แค่นั้นเองอ้าวว่าไงจ๊ะที่รักอ้อฉันกำลังอบขนมอยู่น่ะตัวก็เลอะเทอะแป้งเต็มไปหมดเลยอุ๊ยดอกไม้ให้ฉันเหรอเธอนี่ หวานเหลือเกินอ้าวดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนใจแล้วสิก็ไม่เป็นไรจะได้ไม่มีใครมาแย่งกินขนมฉันไง
หืม
เบ็ตตี้อยู่ที่ไหนอ่ะเจอสักทีโอ้โหแว่นใหม่เหรอขอฉันลองใส่หน่อยได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวเธอจะทำมันพัง ใจร้ายจังเธอเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะคุณก็แค่ต้องเช็ดกระเป๋าของคุณแล้วก็หามีดพลาสติก
หืม
เปล่าไม่ได้เอาไว้แก้แค้น เอาไว้สำหรับประดิษฐ์สิ่งของต่างหากล่ะเรียบร้อยทีนี้จูเลียนก็มีแว่นตาอันหรูหราเหมือนกันแล้วล่ะทำมาจากพลาสติกแล้วยังไงเหรอมันก็เจ๋งดีเหมือนกันนี่
หืม
เอมิลี่จะยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ถ่ายเซลฟี่สวยๆให้ได้ ไม่อะมันยังดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่โอ้โหคิดได้ไงเนี่ย
หืม
เอาโทรศัพท์ติดไว้ที่รองเท้า ด้วยการใช้เทป เท้าของคุณก็กลายเป็นไม้เซลฟี่ไปเรียบร้อย ที่นี่ก็โพสท่า อันนี้ของฉันถนัด โอ้โห ดูดีขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ยรูปภาพพวกนี้ออกมาสวยจังแต่ละมุมนี้แมมสุดยอดมากๆเลย โอ้ยฉันเมื่อยตาไปหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าฉันอ่านหนังสือเยอะเกินไปฉันจะต้องใช้น้ำตาเทียมช่วยแล้วล่ะโอ้ยโอ้ยเธอก็มีปัญหากับน้ำตาเทียมเหมือนกันเหรอ งั้นเธอก็คงอยากจะใช้แว่นอันนี้แล้วล่ะนี่เป็นแว่นพิเศษสำหรับหยอดตาโดยเฉพาะ
อือหือ
ใส่น้ำตาเทียมลงในรูนี้และแล้วก็เสร็จเรียบร้อย ดีขึ้นตั้งเยอะแน่ แฟนของเอมิลี่ขอเธอแต่งงานโอ้โห ดูแหวนสิแฟนของฉันไม่ได้ให้ของขวัญมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะอุ๊ยพูดถึงก็โทรมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าเบ็ตตี้จะไม่ได้ของขวัญอะไร
หืม
แถมเขายังบอกว่าเขาอยากจะเลิกกับฉัน โธ่น่าสงสารจังเลยเบ็ตตี้ โชคดีนะที่เอมิลี่มีเคล็ดลับพิเศษอยู่ เธอก็ได้เอาฟองน้ำมาแปะไว้บนหน้าของเพื่อนเธอ ที่นี่เบ็ตตี้จะร้องห่มร้องไห้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเอมิลี่ก็จะคอยรับฟังแล้วก็ปลอบโยนเพื่อนเธอส่วนฟองน้ำนี่ก็จะคอยซับน้ำตาโอ้ว้าวดูน้ำนั่นสิ คุณก็คงเคยเจอแบบนี้ใช่ไหม เวลาที่คุณสระผมแต่ไม่มีอะไรจะทำให้ผมแห้ง แต่เดี๋ยวก่อนฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะฉันต้องใช้หมวกอาบน้ำแล้วก็ที่ปั๊มแบบนี้ จากนั้นก็ใส่หมวกแล้วก็เอาสายปั๊มนี้ใส่เข้าไปข้างใต้ ทีนี้ก็แค่ต้องออกแรงนิดหน่อย แล้วผลที่ได้ก็จะสุดยอดเลยล่ะผมเธอดูสวยงามมากๆดูดีเหมือนใช้ไดร์เป่าผมเลยล่ะ ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้เจอเพื่อนอีกครั้งเฮ้หวัดดีจ้าไปกันเถอะเพราะว่าพวกเธอจะต้องไปอีกไกลแสนไกล แต่ปรากฏว่าจูเลียนดันลืมโทรศัพท์ ตายจริงฉันจะต้องกลับไปเอาโทรศัพท์ก่อน ถึงกันแล้วแต่ว่าฉันไม่อยากจะถอดรองเท้านี่นะ
หืม
เบ็ตตี้ก็มีวิธีช่วยเธอแล้วล่ะ เอารองเท้าคู่นึงมาสวมใส่มันจะได้ไม่เลอะพื้นไง ก็แค่ต้องใส่ถุงเท้าทับรองเท้าแค่นั้น แล้วก็ใช้มันเหมือนเป็นปลอกหุ้มรองเท้าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมไปเลย อย่าพากันลืมไอเดียนี้ล่ะ การได้นั่งอยู่บนหน้าทีวีพร้อมกับขนมขบเคี้ยวโปรดของคุณ จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะใช่ปะ เว้นแต่ว่าขนมถุงนี้ชอบหล่นอยู่นั่นแหละเฮ้ยน่ารำคาญจัง เรายังมีไอเดียดีๆด้วยล่ะ
อืม
คุณก็แค่ต้องใช้เสื้อยืดธรรมดาธรรมดา เอาขาใส่ลงไปในแขนเสื้อ แล้วก็ใส่เสื้อให้เหมือนกับใส่กระโปรง แล้วทีนี้ก็นั่งลง จากนั้นก็เทขนมลงไปบนเสื้อ ทีนี้ก็มีที่ใส่ขนมดีๆแล้วล่ะ คุณก็คิดเหมือนกันไหม คุณชอบเคล็ดลับสุดพิลึกกึกกึ๋ยของพวกเราไหมเอ่ย ถ้าเป็นคุณ คุณจะใช้เคล็ดลับอันไหน บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของพวกเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยล่ะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยเคล็ดลับแปลกๆจากช่อง Troom Troom Snack ยังไงล่ะ